เห็นคนอื่นเขาบอกว่ามีประมาณ 5-6 เนี่ยคือให้เพื่อนๆได้ชมบริเวณ ให้เพื่อนๆได้ดูถ้ำกันนะครับ แกว่าโพรงใช่ไหมอาจารย์ มันเล็ก ดูช้างเป็นตัวที่ดังแล้ว อัลตราไวโอเลตครับ จะส่องให้เพื่อนๆดู ผมจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ตรงนี้ที่อาจจะมองไม่เห็น ผมเดินทางออกมาจากถ้ำแม่สานะครับเมื่อกี้นะครับ เดินทางมาเส้นนี้ประมาณสัก100 กว่าเมตรเองไม่ไกลนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนของภูเขาลูกเดียวกัน ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวจะเขาบอกว่าที่นี่จะมีถ้ำประมาณ2ถ้ำแต่ว่ายังไม่มีใครเคยเข้าไปสำรวจถ้ำด้านในมาก่อนนะครับ ว่ามันทะลุหรือว่าอะไรยังไง แต่ที่แน่คือตำแหน่งบนพระธาตุได้1ถ้ำแล้วก็ตรงที่เลยที่จอดรถอีก1ถ้ำครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าครับว่าจะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับถ้ำ ที่พระธาตุเมืองวินครับนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปครับ เจอกันในระหว่างเส้นทางการเดินทาง หรือไปเจอกันที่บริเวณปากถ้ำเลยครับผม อ๋อขึ้นมาสักนิดหน่อยเองนะครับ เห็นไหม ไต่บันไดขึ้นมาจากตรงนี้ครับ แล้วก็ปากถ้ำอยู่ ตรงบริเวณนี้ครับ นี่คือปากถ้ำนะครับอาจารย์เนาะ
นี่นะรูปแต่ว่า
ครับ
ตังโบนนี่มันเป็นโพรงบ่ได้
อ๋อครับ
แต่ว่ารูปนี่มี
อ๋อครับผม
ลงขึ้นมาเลย ลงเนี่ยหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว
ไหนวะเนี่ย
กำลังจะแบกคันไดลงนี่เนี่ย
อ๋อ
ผมจะแบกคันไดลงนี่ เนี่ย
ครับ
จะแบกคันไดลงนี่มันลงเนี่ย
อืม แป๊บนึง
รูมันสองรู
อ๋อ
นี่รูหนึ่งนี่รูหนึ่ง แต่ว่าถ้าเข้าไปประมาณสัก30
มี
เมตร
ครับ
เพราะว่ามันเข้าไปลึกอยู่
อ๋อครับ
เข้าไปนะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวเบื้องต้นกันครับ อันนี้คือ ถ้ำพระธาตุเมืองวินนะครับเนาะพระอาจารย์ เขาบอกว่าพระอาจารย์บอกว่าตรงนี้ขึ้นไปมันจะเป็นโพรง ธรรมดานะครับผมว่าบันไดดีกว่านะ
ดีดีดี ลงขึ้นไปได้เลยเหยียบขึ้นไปเลย
<laughs> ก็เดี๋ยวลองขึ้นมาก่อนนะครับ อ๋อเป็นโพรง
เป็นโพรงเฉย
แล้วก็มี น่าจะใช้สำหรับ พัก ของ ท่านพระอาจารย์ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ อับมาก ครับ
จะโยมกับแบงหรือว่าจะเข้าไปดูก่อนก็ได้หรือว่าจะแบ่งกันไป
ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซตตัวสักพักครับสำหรับถ้ำที่นี่นะครับ ถ้ำพระธาตุเมืองวินให้ชมบรรยากาศบริเวณหน้าผาซะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผาที่ค่อนข้างที่สวยนะครับก็เดินทางมาก็ไม่ยากนะครับก็ สังเกตดูผาให้ดีกันแล้วกันนะครับที่ บ้านอย่างครับอาจารย์ลืมไปละ
บ้าน วังใหม่วังผาปูน
บ้านวังใหม่วังผาปูนนะครับ โอเค ขออนุญาตเซตตัวสักพักครับแล้วก็เดินทางเข้าไปครับ สุดยอด
มีสองรูมีสองรูรูนี่รูหนึ่ง
อ๋อนี่คือเป็นถ้ำย่อยก่อนถ้ำย่อยก่อน
ทำย่อย
ตัวนี้เป็นถ้ำย่อยก่อนนะครับ
ทำแต่นี่อยู่พุ้นถ้ำเมืองวินเนี่ยอยู่ที่เต
ครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวโยมเสร็จแล้วโยมก็เดินไปพุ้นก็ได้เลย
ครับผมได้ครับผมครับ
เดี๋ยว อาตมาจะลงไปฉันก่อนเนาะ
อ๋อครับผมครับ
เจริญพรนะ
ครับผมสาธุครับไหว้สาครับ วันนี้ถ้าไม่ได้พระอาจารย์นำไกด์นำมาเที่ยวก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่ ถ้ำเมืองวินที่นี่ครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเซตตัวกันนะครับก่อนที่จะลงไป ก็คร่าวๆผมคิดว่าถ้ำทั้งหมดมันจะทะลุถึงกันทั้งหมดนะครับ ในช่องทางเล็กๆในถ้ำแห่งนี้ครับ ขออนุญาตลงไปสำรวจเลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดินทางเข้าไปครับ เข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหิน ดูผมซะหน่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย จะเป็นหินงอกหินย้อยที่เกือบจะปิดบริเวณปากรูเล็กที่เข้าไปแต่ว่าเขาบอกว่าทะลุกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าคลานไปก่อนนะครับ ต้องคลานไปครับ โอเค มุดครับ โอ้โห ความจริงมันสวยนะครับ ความจริงมันสวย มันต้องคลานนะครับ โอ๊ยโอ้โห ตัวนี้คือรูที่ผม คลานเข้ามาครับ หินงอกหินย้อย ตรงนี้มีอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเกาะเป็นกองเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ สวยมากครับก็เป็นช่อง โพรงเล็กๆนะครับ ไปได้ไหมลุง ผมช่างไม่แน่ใจว่าโพรงนี้มันเล็ก รีบเข้าไปเหรอลุง
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรก็ออกอะ
กี่เมตร
10 เมตร
20 เมตร
10 15 20 เมตร
20 เมตร
มัน20 เมตรมันไปไม่ได้นะครับ
พูดไปได้ไง
ถ้าขุดนี่ไปได้แต่ว่าดินมันสไลด์ลงมาปิด
อืม อืม
ช่องทางแล้วอะ เราก็อย่างว่าแหละมันก็จะไม่เห็นอะไรนะครับแล้วก็ อากาศก็มีเท่าไหร่ลงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
มีโอ้
มีน้อยเนาะ
หน่อย
อากาศมีน้อย ไม่เป็นไรเรา
มี มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยก็ไม่ถึงก็ปิดแต่ว่าต้องคลานเข้าไปแหละแต่ว่า
มี
มัน นิดเดียวคานเข้าไปได้อีกนิดเดียวแล้วลุง ใช่ไหม
นี่ 50
อ่า
ที่นู้น20
ฮะ
อันเล็ก
ไม่ไปดีกว่า
รูเล็ก
ลองขวา
รูเล็ก
ลองรูขวาดีกว่า ก็ขออนุญาตไม่สำรวจนะครับ ก็มันเล็กไป หน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ลุงเข้าไปดูก็ได้ จะนี่ ไม่ดีกว่าลุง ไม่ดีกว่าออกมาเถอะ
ครับ
อันตรายครับ มันไม่มีอะไรนะครับสำหรับ ช่องด้านซ้ายมือเดี๋ยวจะออกไปแล้วก็จะไปดูช่องขวามือครับ นี่คือปากทางที่ผมเข้ามาเห็นไหม เล็กๆคานอย่างนี้เลยครับความสูงจากนี้ประมาณ1เมตรนะครับจากพื้นดินไปจรดบน ฝาผนังถ้ำ ประมาณ1เมตรครับ ขออนุญาตออกก่อนนะครับ ต้องคลานครับ ลุงคลานเป็นตัวอย่างไว้แล้วครับ <laughs> โอเค ไปครับ รูผมออกมาจากรูนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็จะไป รูขวาครับ รูทางขวามือ ต้องมุดต้องคลานอย่างนี้นะครับ จะได้เปล่าเนี่ย <laughs> ลองเข้าไปดูครับ จะทิ้งช่วงระยะ สักหน่อยนะครับ
โอเค
ฮะ
ใหญ่กว่า
อ๋อ ใหญ่กว่าเหรอ โอเคเข้าไปครับ คลานออกไปครับ ด้านในเข้ามา มีหินย้อยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องคลานเข้าไปก่อนนะครับ คลานเข้าไป คลานด้วยระวังด้วย อุ๊ยอะไร <laughs> ปากทางนี่ผมเข้ามาครับเห็นไหม เล็กๆแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
น้ำย่อย
หินย้อยครับ มีน้ำไหม
มีน้ำนิดหน่อย
โอ้ยมีน้ำด้วยครับ มีน้ำครับผนังถ้ำ สังเกตดูให้ดีก็จะเป็นน้ำครับ นิดหน่อยครับ โอ้ ตรงนี้เป็นโพรง เข้าได้ดีกว่าครับ อ๋อมีหยดน้ำเลยครับเห็นไหม เกาะเต็มผนังคอนคล้ายๆเหมือนคอนเดนส์นะครับ เต็มผนังถ้ำ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมขอเอาแสง อัลตราไวโอเลตลองส่องดูครับ จะ ได้ภาพที่ เป็นยังไงบ้างนะครับขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึง ก็พบเป็นที่สะท้อนแสงก็จะเป็น หยดน้ำครับหยดน้ำเล็กๆ เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ผมพยายามกวาดไฟฉายอย่างนี้นะครับ เห็นไหม โอเคเปิดไฟครับ เดินเข้าไปครับโพรงซ้ายมือ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ตัวนี้ก็เป็นช่อง
ไปดูทีหลัง
ที่ ฮะ
ไปดูทีหลังที่นู่นนะ
เราเลือกที่จะวนซ้ายมือก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะปนกันครับ ก็พยายาม ปีนป่ายให้ดีที่สุดครับตอนนี้ก็เซฟไปหน่อยนะครับ เดินทางปากทางเข้ามาตรงนี้ครับเลือกเดินทางไปซ้ายมือ ตรงนี้ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นทางตันแล้วก็ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะ ดินสไลด์ลงมาเช่นกัน ตัวนี้เป็นโพรงทะลุถึงกันมีแค่หินก้อนนี้ค้ำพัดแผ่เพดานไว้เฉยๆนะครับก็เดี๋ยว มันจะเป็นผาแตก ร่องอย่างนี้ครับ เจอค้างคาวตัวแรกหนึ่งตัวนะโอเคเดี๋ยววนออกไปทางนี้ดีกว่า มันทะลุถึงกันนั่นแหละ มันเป็นหลืบเป็นชั้นลงไปนะครับแล้วก็มีความสูงชันนะ ตามหลืบหินไปได้ไหมลุง
ได้
ไปครับ ตรงนี้เป็นโพรง ด้านล่างเป็นโพรงอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ไต่ไปครับ มันค่อนข้างที่จะ special นิดหนึ่งนะครับถ้ำนี้ หินแหลมมาก แล้วก็ไปได้ยากมากด้วยเช่นกัน มีอะไรไหม
มี
มันลงได้ไหมล่ะลุง มันต้องลงอย่างนี้ครับ โอเคขออนุญาตลงครับ เก็บกล้องสักหน่อยนะครับ เซฟหน่อยครับ
ที่นู่นไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ลง
อ๋อลงเหรอตรงลงตรงนี้
ลงได้
ลงทางนู้นดีกว่า นี่ก็ได้ลงนี่ก็ได้ มันทะลุใช่ไหมลุง
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมอ๋อมันเหมือนกัน
เหมือนกัน
ลองลงตรงนี้ครับ ลึกไหมเนี่ย อันตรายไหม
ลึก
ลึกนะ ลึกอยู่ ลงได้ มันยังมีโพรงอีกรูเล็กๆตรงนี้เป็นโพรงลึกนะครับ เป็นด้านในเป็นโถงใหญ่เลยนะ อันนี้คือน่าจะเป็นทางที่เราเข้ามาได้นะ ลงไปครับ ลงได้ลุงระวังหน่อย ลงมาครับ มันเป็น The Rock ซ้ายมือก่อนนะ สเต็ปนี้ เป็นผาแตกครับ ด้านในโหมันไปได้เรื่อยๆลุง มันไปของมันได้เรื่อยๆด้านบนก็ได้ครับ แต่ว่ามันต้องปีนป่ายครับ โอ้ ทางนี้ก็ไปได้ลุง
ครับ
กว้างอยู่เนี่ย ดูซะก่อนครับมันจะเป็น หินบางๆแล้วก็แยกซ้ายขวาอย่างนี้เลย อันนี้ก็ขึ้นไปเลยนะ ส่วนนี้ก็ลง ไปทางไหนก่อน รู้แปลกมาก ด้านล่างเป็นเหวแล้วลุงด้านล่างเป็นผาแตกลงไปเลย ตรงนี้ครับ โอ้สวยอยู่นะ ดูความยากของลุง จะให้เบอร์นี้ โอ้โซฟา ไปแล้วครับ
ปิด
ครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไปได้นะไปซ้ายก่อนครับ ไปซ้ายก่อน
ลง
ได้คานไหม
เดี๋ยวก่อนลองดูก่อน
ลุงดูด้วยนะระวังนะมันเป็นเหวเอ้ยทะลุกันลุง
ครับ
ทะลุตรงนี้
ครับ
เนี่ยผมส่องไฟเห็นไหม เห็นไฟผมไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนดูก่อน
เนี่ย
ลงได้
ไม่ลงทางนี้ดีกว่าลุงทางผมง่ายกว่า
ครับ
ทางลุงมันสูง
ยก
เนี่ยทะลุถึงกันเลย มาทางผมง่ายกว่าลุง ไม่ยาก โอ้ตรงนี้ก็เป็นโพรงนะลุง มันเป็นผาหินแตกครับ มาทางผมนะกลับทางเดิมลุงง่ายกว่า ทางนี้อย่าไปยาก ลุงสูงชันเลยเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ ตรงนี้มี แป๊บนึงนะครับ อ๋อมันลงไปด้านล่างได้ครับ มาทางผมนี่ลุงทางนี้มันวนไปล่างเลยง่าย เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ลักษณะอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายผมให้เพื่อนได้ดู ว่าหนทางที่ผมมันเข้ามา มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ บางทีอาจจะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นตอนที่ผมถ่ายถือกล้องมาเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามัน สามารถมุดได้อะไรได้แต่ว่าจริงๆผมจะมาอย่างนี้ครับ พลาดไม่ได้ครับขออนุญาตก่อน
ใหญ่ ต้องมองต้องบัง
ข้างบนก็ใหญ่นะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปก่อน อ๋อได้ตรง เคยมีรอยเท้ามาอยู่นะ ตรงนี้ ไม่มีอะไรครับ โอ้ใหญ่อยู่ มีเจอ แมงมุมครับ แมงมุม เข้าไปครับ ตรงนี้ เดี๋ยวกัน แคบ ไปได้ ไปได้ลุง mark หน่อยไหม mark ไหม เดี๋ยวก่อนนะผมไปก่อน รอก่อน ตันลุง ตันแล้ว
จริง
จริงตันแล้วไม่มีทาง ตันละไม่มีช่องไม่มีมีตรงโน้นนิดเดียว ออกครับตรงนี้ตันนะครับ ออกไปครับ
มาจากนี่
ฮะ ที่เดียวนะ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ก็มาทางนี้นี่
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ตรงนี้ยัง ไปได้ไหม ทะลุไหม
เดี๋ยวก่อนไปดู
ให้ลงไปดูครับ ยืนได้ไหม มีคนเหมือนเอามาวางลุง เหมือนมีคนเข้ามา แล้วก็เอามาวางไว้ หินมาวางไว้ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยนะครับ เป็นไง
ไปได้
ตรงนี้ก่อนไหม
ดูนี่ก่อน ฮะ
จะรู้ อะไร โอ้ทางนี้ไปได้
ยาว
ฮะ
ไม่รู้เหมือนเดิมไม่รู้ ใหญ่ที่นน
มันใหญ่ ก็เราลงมา อันนี้ไหลภาพเลย เราลงล่างๆเรื่อยๆไงลุง ตันยัง ไปได้ไหม
ไปไม่ได้
ต
อยู่
รงนี้ตันตรงนั้นน่าจะอ้อมขึ้นหรือเปล่า ขึ้นบนใช่ไหม
ใหญ่อีก
ใหญ่อีกเหรอ โอเคเดี๋ยวผมต้อง ยังไงล่ะ ทำเครื่องหมายสักหน่อยครับ ใหญ่นี่ไม่ถึงขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
ไม่รู้
ข้างบนไหม บนที่เราลงมา ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมล่ะ มันเป็นช่องเป็นโพรงที่เราทะลุลงมา เอาไง ลงมาอยู่ไหมหรือว่าไป
นี่ต้องออกนี่
<laughs> ทางออกอยู่ตรงนั้นนะ อ๋อทางออกอยู่ตรงนั้นครับที่ลง ไหมลงอยู่ไหม มันคงแค่นี้แล้วมั้งหรือว่าไงผมเห็นตรงนั้นนะมีรูอยู่นะไปได้อยู่นะ
ไหน
นี่ข้างล่างเนี่ย กลับมาใหม่ ผมไม่เห็น เขาเรียกว่าอะไร ร่องรอยอย่างอื่นนะครับ นี่ อ๋อตันลุง ตันแล้ว เจอค้างคาวครับ โอเค ตัน ออกครับเดี๋ยวก็ไปสรุปด้านนอกนะครับ ไหนๆก็มาแล้วครับขอส่องไฟ อัลตราไวโอเลตหน่อยครับ ไม่มีอะไรนะครับ มองหาก็ โอเค ออกทางไหนง่าย
นู่น
ไปเดินทางออกแล้วครับไปสรุปด้านนอกนะครับไม่มีอะไรใช่ไหมลุง
ไม่มีอะไร
โอเคเดินทางออกครับ
มาจากนี่
ทะลุกันอ่ะ
ครับ
มันทะลุกันครับ ก็ออกมาแล้วละครับสำหรับ ถ้ำของที่พระธาตุแม่วินครับ ตำแหน่งสรุปก็คือว่า ถ้าเราเข้า ด้านซ้ายมือมันจะเข้าได้ไม่ลึกมันจะมีนิดเดียวมีรูนิดเดียวแล้วก็คานเข้าไปได้ประมาณสัก20 เมตร20 เมตรไหมลุง ช่องนี้20 เมตรไหม
โอ้100 เมตร
ไม่ช่องนี้นะ
ไหน
ถ้ามานี่ที่เราคานไป
อ๋อนี่เหรอ120
20 เมตรแต่ว่าเนี่ยนี่ก็เป็น100 เมตรเหมือนกันนะ
150 เมตร
ประมาณ150 เมตรมันจะวน ลูปเป็นผาแตกลงไปครับแล้วก็ ไม่มีหินงอกหินย้อยแต่ว่า จะ มีลักษณะเป็นผาแตกลงไปแล้วก็มี ไต่ระดับชั้นกันแต่ว่ามันสามารถทะลุถึงกันได้ ถ้ำนี้ไม่ลึกครับแต่ว่า วนนะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะครับประมาณ150 เมตรแล้วก็นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่ บนพระธาตุแม่วินแต่ว่าเราจะ เดินทางไปถ้ำแม่วินจริงๆอีกครั้งหนึ่งที่เลยจากจุดนี้ขึ้นไป นั่นคือถ้ำ แม่วินของจริงตัวจริงเลยนะครับเดี๋ยวเดินทางไปที่นั่นกันอีกจุดหนึ่งครับ เจอกันบนเส้นทางการเดินทางครับ ลุยต่อครับ สุดยอด